ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องแอนนี่นะคะซึ่งเป็นลูกค้าประจำของที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
Ayaclinic นี้เลยนะคะ เมื่อกี้เพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์มาใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องแอนนี่เมื่อสักครู่
ก็จะบอกว่าตอนที่ฉีดไปนะคะก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรมากก็คุณหมอมือเบามากนะคะก็อาจจะแบบ
อ่า
รู้สึกตุยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนมดกัดนิดนึงใช่ไหมคะแล้วน้องแอนนี่มาทำที่นี่เนี่ยมาทำนานหรือยังเอ่ย
ใช่ค่ะ อ๋อนานแล้วนะคะรู้สึกว่าก็มาหลายเดือนแล้วน่าจะครึ่งปีแล้วค่ะ
หลายเดือนแล้วใช่ไหมแล้วมันแตกต่างจากที่ไปทำที่อื่นยังไงเคยทำที่อื่นมาก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าหน้าก็ผ่านมาเยอะแล้วก็อาจจะแบบเคยไปทำแถวคอนโดเหมือนว่าบางทีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยที่นี่พี่คนนี้ฉีดดีฉีดสวยราคาถูกเออ3-4
โอเค อ๋อ
พันอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เหมือนเป็นหมอกระเป๋าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไอเราก็แบบเอ้ยก็โอเคเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไปฉีดตามคอนโด
อะไรอย่างเงี้ยก็ไปทำ
ลองดู เห็นว่าถูกเนาะเราก็จะมีความรู้สึกเออถ้ามันสวยและถูกก็ลองดูแต่ผลเป็นไงคะ
ใช่ค่ะ เออ ก็บางทีมันก็ไม่ลงค่ะบางทีเขาผสมน้ำเกลือเยอะเกินไปแล้วก็ตัวยาอาจจะแบบไม่รู้ว่าจริงปลอมเราไม่รู้ว่าเขาผสมแล้วก็ที่สำคัญมันก็มีข่าวมากมายนะคะว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้ช็อกตายแล้วเราก็รู้สึกว่าคุณค่าชีวิตเรามันมีมากกว่านั้นก็น่าจะลงทุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือตรงนั้นคือพอเราเป็นอะไรขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบแล้วก็เขาไม่มีใบประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวยาไม่รู้ว่ามีอย.หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม อ่าฮะ ที่สำคัญเจ็บด้วยใช่ไหมคะไม่เหมือนที่นี่เพราะที่นี่เขาจะเน้นมากเลยใช่ไหมเอ่ยได้ข่าวมาว่าคุณหมอเนี่ยมือเบามากคุณหมอฝ้าย
เจ็บด้วยค่ะหน้าช้ำด้วย ค่ะ ใช่หลังจากที่มาลองที่นี่นะรู้สึกแบบประทับใจค่ะเพราะว่าครั้งแรกที่ฉีดนะคะฉีด mesofat เมื่อก่อนนี่จะ anti
อ่าฮะ
mesofat มากเพราะเคยฉีดแล้วแบบหน้ามันบวมแบบบวมมากๆแล้วทำงานไม่ได้2-3 วันซึ่งขาดรายได้
อ๋อ
ซึ่ง <laughs> แต่ว่าพอมาฉีดที่
โอเค
Ayaclinic นะคะก็ฉีดครั้งแรก mesofat นะคะลดแก้มก็รู้สึกว่าคุณหมอมือเบาด้วยนะคะแล้วก็เฮ้ยหน้ามันไม่บวมค่ะหนูสามารถแต่งหน้าแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งไปเดินแล้วก็ไปทำงานต่อได้
ค่ะ อ๋อ คือฉีดปุ๊บออกไป
ใช
ทำงานได้เลยไม่ต้องพัก
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันแสดงว่าคุณหมอต้องมือเบามากๆเนาะ
ใช่แล้วก็หน้าไม่ช้ำด้วยนะคะสามารถแบบใช้ชีวิตได้ตามปกติคือบางคนแบบเฮ้ย
อ๋อ
ทำไมเธอแบบว่าเธอไปฉีดมาเธอยังทำนู่นทำนี่ได้คือมันแบบคุณหมอมือเบาด้วยแล้วก็แบบเฮ้ยมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อซึ่งตอนนี้น้องแอนนี่ก็เป็นพริตตี้นางแบบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำงาน
หลังจากที่ฉีดมาแล้วเนี่ยมีมันช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานเรามากไหม
โอ้ต้องบอกเลยนะคะว่าช่วยนะคะก็คือเราต้องใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานบางทีต้องถ่ายแบบลูกค้าก็ต้องเลือก
อ่าใช่
คนสวยๆมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาซึ่งอันนี้ก็ต้องน่าต้องทำตัวให้ดูสวยดูดีตลอดอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปมาหน้าต้องเรียวเป๊ะทุกส่วน
ใช่ เพราะว่าหน้าวีเชฟนะคะเป็นโครงหน้าที่สาวๆอยากที่จะได้ซึ่งนี่ก็อยากได้ก็ตอนนี้ก็มาปรึกษา
อ่าใช่จริงๆ พี่ก็อยากได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูบ้างละเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาสอบถามที่ Ayaclinic ได้นะคะ ชั้น 2 ยูเนียนมอลล์นะคะ ตรงข้ามกับธนาคารกรุงศรีนะคะ จะได้ส่วนลดนะคะโบท็อกแล้วก็ฟิลเลอร์นะคะ บอกว่าจากแอนนี่ด้วยนะคะ พอดีว่านะ ถ้าใครแบบมาจากคนนั้นคนนี้อาจจะแบบไม่ได้ลดถึง 20% แต่ว่ามาจากแอนนี่
อ่า
20% เลยค่ะ
คือถ้ามาถึงที่นี่ Ayaclinic ยูเนียนมอลล์ชั้น
ใช่
2 บอกว่ามาจากน้องแอนนี่หรือว่าดูคลิปน้องแอนนี่แล้วมาเนี่ยลดไปเลย
ใช่
20% นะคะ
ใช่แล้ว
เป็น ฟิลเลอ
ฟิลเลอร์นะคะก็เติม
ร์โบท็อก
บางทีมีร่องรอยนี้ก็อาจจะเติมฟิลเลอร์
อ๋อโอเค
แล้วก็โบท็อกซ์บอกว่าอย่างที่บอกค่ะ เรื่องกรามด้วย แล้วก็บางทีริ้วรอยเรายกคิ้วอะไรอย่างเงี้ย
กรามด้วย โอเคคือช่วยหมดเลยลด 20%
ใช่แล้วค่ะ
นะคะไม่มีจำนวนจำกัดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือใครที่ชมนะคะ ไม่ว่าจะชมที่ไหนนะคะต่างจังหวัดโอ้อยากจะมาเที่ยวกรุงเทพแล้วแวะมาที่
ค่ะ
Ayaclinic
ใช่มาได้เลยมาสะดวกขึ้นใต้ดินมาก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะและนี่ก็เดี๋ยวได้ข่าวน้องเอ็นต้องไปทำงานต่อใช่ไหมเพราะว่าฉีดมาแล้ว
ใช่แล้ว <laughs> ไปทำงานต่อ
งานเยอะมากจริงๆนะคะงั้นเดี๋ยวปล่อยให้น้องแอนนี่ไปพักผ่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าต่อไปเนี่ยจะมีที่ Ayaclinic เนี่ยจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกค่ะขอบคุณมากค่ะ